สลากเขาบอกว่าจะออกมาดำเนินการนะครับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันเกินราคาทำไม่ได้สักทีหนึ่งโควต้าเดิมๆที่ยังมีอยู่โควต้าเดิมจะได้ไปจนถึงงวดสุดท้ายของเดือนมีนาคมครับเมษายนจะเป็นโควต้าใหม่เดี๋ยวมาลองดูครับว่าโควต้าใหม่ใครจะได้บ้างเขาจะล้างตรงนี้เลยนะครับ 200,000 รายที่จะเข้าสู่โควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในรอบปีหน้าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วก็สามารถกลับเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่เคยได้สิทธิ์เลยก็สามารถมารับสิทธิ์ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ การประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลรอบล่าสุดนะครับ 23 ธันวาคมเมื่อวานนี้แหละครับได้เห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหาสลากแพงเกินราคา 80 บาท โดยให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเพิ่มแพลตฟอร์มสำหรับการให้ผู้ค้าสลากเพื่อเป็นช่องทางกลางในการขายออนไลน์ครับ และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขายช่วงหรือว่าการกว้านซื้อสลากของผู้ที่ไม่มีสลากอยู่ในมือโดยเฉพาะเรื่องของเว็บไซต์หรือ .com ต่างๆนี่แหละครับซึ่งก็ทำให้ราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาจะเริ่มงวดแรกในเดือนพฤษภาคมปีนี้ครับ นายลวรณแสงสนิทประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกครับว่าการเปิดเว็บไซต์ดังกล่าวนั้นจะทำให้ผู้ค้าสลากอยู่ในระบบถูกต้องตามกฎหมายไม่มีสิทธิ์ถูกตัดโควต้าถ้าอยู่ในระบบนี้นะครับ และจะเป็นการเพิ่มการป้องปรามตัดโควต้าตลอดชีวิตสำหรับผู้ที่ขายช่วงให้กับเว็บไซต์ออนไลน์ที่เปิดอยู่ณขณะนี้แหละครับ ซึ่งสำนักงานสลากมั่นใจว่าราคาจะปรับลดลงมาได้อยู่ที่ใบละ 80 บาทเมื่อสักครู่ผมบอกว่าเดือนมีนาคมขออภัยต้องเป็นเดือนเมษายนจะเป็นงวดสุดท้ายนะครับและพฤษภาจะเป็นการรีเซ็ตใหม่ การรื้อระบบผู้จองสลากใหม่ทั้งหมด 200,000 รายนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้ผู้ที่เขาต้องการขายจริงๆสามารถเข้ามาสู่การค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ โดยจะให้ผู้ที่อาจจะไม่เคยขายเลยไม่เคยได้รับโควต้าเลย หรือผู้ที่เคยถูกตัดโควต้าก่อนหน้านี้ ตัดสิทธิ์ไปแล้วกลับมาได้รอบนี้แหละครับถ้าคุณยืนยันว่าเป็นคนขายจริงนะครับเขาจะเปิดลงทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ก่อนที่จะเริ่มทำการขายงวดแรกนั้นก็คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไปครับ ดังนั้นช่วง 4 เดือนหลังจากนี้มกรากุมภามีนาและเมษา ผู้ที่มีโควต้าเดิมยังคงขายได้ครับ แต่ผู้ที่มีโควต้าเดิมและขายจริงๆอย่าลืมไปลงทะเบียนไว้ด้วยเพราะว่าเขาจะล้างใหม่ทั้งหมดนะครับ 200,000 รายนี้เพื่อหาผู้ขายจริงเท่านั้นส่วนผู้ที่ไม่เคยขายหรือที่ถูกตัดสิทธิ์โควต้าไปก่อนหน้านี้ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นครับจะเริ่มมีการเพิ่มร้านสลาก 80 บาททั้งส่วนกลางทั้งส่วนภูมิภาคไม่เกิน 1,000 จุดอันนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 24 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งถึง 24 มกราคมก็คือตั้งแต่วันนี้แหละครับจนถึง 24 มกราคมปีหน้าแล้วจากนั้นก็จะเริ่มต้นพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมปีหน้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นครับงวดแรกที่จะขายสลาก งวดแรกที่จะขายสลากแบบ 80 บาทจริงๆและเป็นการลงทะเบียนใหม่คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคมปีหน้าแต่คุณต้องลงทะเบียนตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ
ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับก็ไปลงทะเบียนได้เนี่ยถ้าดูตามรายงานข่าวเนี่ยระบุว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มกราคมแล้วไปดูเงื่อนไขด้วยว่าเราสามารถไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งน่าสนใจคือต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีอาชีพประจำนะครับถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับโควต้าตรงนี้ได้นะครับ